อยากกินอะไรทำกินเองนะคะ ตำมั่ว ตำป่าหรือตำมั่ว โอ้โห เพื่อนๆ ตำมั่วจ้ะ ตำมั่ว ตำมั่ว ตำซั่ว วันนี้จะเมนูตำป่านะคะเพื่อนๆ อยากกิน เพาะถั่วงอกไว้ดูดิ จะแก่ทิ้งแล้วนี่ ว่าจะทำขนมจีนน้ำยากินก็รีบวันนี้ พี่เมินจะกินขาหมูด้วย ต้มขาหมูไว้ให้พี่เมิน ก็เลยจะตำป่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ นี่ เอาอันนี้ใส่แทนผักกาดดอง หน่อไม้ฝรั่งดองนะคะ มาชิมกันนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งไปเก็บมะระนิดนึง เดี๋ยวขอตำก่อนนะคะ ลวกขนมจีนก่อน ต้มขาหมูให้พี่เมินไว้กินตอนเย็น เพื่อน หั่นหน่อไม้ฝรั่งใส่เข้าไป เป็นตาแซ่บแต่ว่าเพื่อนๆ ใส่ปูดองด้วย แตงกวาเหลือแค่นี้จะหั่นใส่ไปด้วย ตำมั่วไป พูดว่าตำมั่วไป มีอะไรก็ใส่พรวดพราดพรืด เดี๋ยวเหลือใส่ถั่วงอกกับเส้น เดี๋ยวยายขอไปวิ่งไปเก็บมะระนิดนึง เพื่อนๆเอ้ย มันน่ากินแท้ ไม่ต้องใส่เส้นเยอะหรอก เพราะว่าเครื่องเยอะแล้ว เส้นเอาไว้กินกับขนมจีนพรุ่งนี้ เครื่องเยอะแล้ว พรุ่งนี้ทำขนมจีน โอ้โห เต็มครกเลยกินคนเดียว อยากกินอะไรทำกินเองนะคะ ตำมั่ว ตำป่าหรือตำมั่ว โอ้โห เพื่อนๆ กินคนเดียว มาจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว โอ้โห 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 นี่จ้า มาเด้อ มาเด้อ ตำมั่วจ้ะ ตำมั่ว ตำมั่ว ตำซั่ว